Hi Hi ชิงชวนชิมอินพัทยาพามาที่ร้านครัวแม่หนู ร้านนี้อยู่ในเส้นประปานาเกลือนะคะ ก่อนถึงตลาดมหาชน พอเข้าไปถึงร้านนะคะอาเฮียก็มาแนะนำเลยค่ะว่าเมนูไหนเป็นเมนูที่ทางร้าน recommend ที่ชิงสั่งนะคะก็เป็นหมึกไข่เค็มกรอบค่ะ ชิงชอบมากๆ คือมันนัวมันทำให้นึกถึงตอนที่ไปกินที่สิงคโปร์รสชาติคล้ายๆกันเลยแบบอร่อยมาก ปลาหมึกของที่นี่นะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็มีความสดเด้งกรอบอร่อยมาก แล้วที่สำคัญไข่เค็มนะคะ มันนัวมันอร่อยคือแบบอยากตะโกน แล้ว texture ของปลาหมึกนะคะ คือมีทั้งกรอบ มีทั้งกรึบ แล้วมันอร่อย มันนัวจากไข่เค็มอะค่ะ แล้วเขาปรุงรสชาติมาคือแบบ balance แบบอืมอร่อยมากๆ ส่วนจานถัดไปนะคะอาเฮียแนะนำว่าเมนูนี้ห้ามพลาดก็คือยำชมพู่กุ้งทอดค่ะ เมนูนี้นะคะรู้สึกว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยอร่อยแล้ว refresh สดชื่นมากๆ น้ำยำนะคะมีความหอมแบบพิเศษมากๆเลยเป็นแบบสมุนไพรไทย แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งมันทำให้จานเนี้ยค่ะ ลงตัวมากๆเลย ชิงขอแนะนำเลยนะคะว่าอาหารสองจานนี้เป็นอาหารที่คุณต้องลองสั่งค่ะ คือมันอร่อยแบบสุดๆอ่ะให้คะแนนเลย หนึ่งร้อย เต็ม สิบ เลยค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะอาเฮียเขาบริการดีมาก น่ารักมากเลยค่ะกับลูกค้าประทับใจมากๆค่ะ